เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Rainbow Six Siege ครับ อย่างที่เราทราบกันนะฮะ วิดีโอก่อนผมให้ดูว่า Situation เนี่ยมีทั้งหมด สิบเอ็ด ด่านนะครับ เอ้ยมีทั้งหมด สิบ ด่าน แต่เมื่อเราเคลียร์หมดทั้ง สิบ ด่าน ด่านต่อไปนี้คือ mission ลับครับ mission ที่ สิบเอ็ด ครับ คือเงื่อนไขคือทุกคนคนที่จะเล่นได้จะต้องเคลียร์ mission ทั้ง สิบ ให้หมดก่อนนะฮะ แล้ว mission ที่ สิบเอ็ด นี้จะปรากฏตัวขึ้นมาให้เราเลือกเล่นกัน เป็นด่านใหม่นะครับ ไม่มีให้เล่นในโหมด multiplayer แล้วก็ต้องเล่นเป็นในรูปแบบ Terrorist Hunt อย่างเดียว คือเราจะถูกส่งเข้าไปเพื่อปลดระเบิดที่มี สอง จุด คือจุด A และจุด B ซึ่งจะเกิดแบบ random นะครับ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วเราจะโดนจับไปเล่นกับใครก็ไม่รู้ แต่ถ้ามีเพื่อนนะสามารถตั้งปาร์ตี้มาเล่นด้วยกันได้ เริ่มต้นโดยการตัวเลือกตัวละครทีมบุก ห้า ตัวครับ โดยในเกมนี้ผมเลือกเอาตัวที่ถนัดที่สุดคือ Blitz จริงๆแล้วผมปลดล็อกมาครบทุกตัวแล้วนะ <coughs> แต่ผมลดลองเล่นหลายรอบแล้ว ค่อนข้างยากมาก เนี่ยครับ สมาชิกในทีม Thermite Blitz Ash Montagne แล้วก็ Twitch ห้าคนนี้นะ เป็นชาวต่างชาติหมดเลยนะฮะ และเอกลักษณ์ของมันนะครับ ก็สังเกตง่ายฮะ ชัดเจน เดี๋ยวพอเข้าด่านไปก็จะเห็นกันเลย เริ่มต้นมาฉากจะเป็นสีเหลืองหมอกปกคลุมแบบนี้ทั้งฉากนะฮะ ทัศนวิสัยแย่มากมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คือแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆฮะ เห็นไปไม่เกินแบบ ห้าเมตร สิบเมตร อันนี้เริ่มต้นมา มันมีเนื้อเรื่องปูมาให้นิดหน่อยก็คือว่ามันเป็นมหาลัยนะครับ ถูกโจมตีนะครับ โดยผู้ก่อการร้ายที่ใช้สารพิษแบบนี้นะฮะ ปรากฏว่านี้เราเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาในเขตหน้ามหาลัยยังไม่ได้เข้าเริ่มเข้าตัวมหาลัย สมาชิกในทีมยังมีอยู่ห้าคน สังเกตสมาชิกในทีมที่เป็น Thermite นะครับ จะมีกล่องสีเหลืองอยู่บนหัวนั่นคือด้านมุมบนบนจอนะครับ คืออุปกรณ์กู้ระเบิดนะครับ นี้ผมกำลังจะเคลียร์ทางเพื่อที่จะเข้าไปเพราะผมเล่นเป็นตัวโล่เข้ามาแล้วนะฮะ ต้องประสานงานจริงๆครับ โหมด Terrorist Hunt นี่เป็นอะไรที่เล่นยากมากนะ ใครที่เล่นมาถึงด่านนี้แล้วคำแนะนำเดียวที่ผมให้ได้ก็คงจะช้าๆครับ ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบเพราะแมตช์แมตช์นี้ไม่มีเวลาจำกัด และทางที่ดีก็ควรจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะ และประสานงานกันดีๆนะครับ จำถ้าจำเอ่อ map ได้ก็จะดีมากๆ จริงๆ map ไม่กว้างเท่าไหร่ครับ แต่ว่าความที่มันมืดมันเหมือนจะหมอกลงตลอดเวลาอย่างนี้นะฮะ ทำให้มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ นี่เพื่อนเคลียร์กันไป ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่สำคัญคือมี bomber ด้วยนะฮะ ไอ้เจ้าตัวระเบิดพีชีพนะฮะ ที่หลายๆคนเกลียดกันนะครับ ก็มีในโหมดนี้เหมือนกันนะฮะ มีอยู่ประมาณ สองตัวสามตัวนะครับ นี่เรายังหาระเบิดลูกแรกกันไม่เจอนะครับ นี่เคลียร์ศัตรูด้านในห้องครับ มีตัวโล่ถึงสองตัวด้วยกัน คือโมแทงและบลิส เอามีเพื่อน down ซะแล้ว แล้วก็ down แล้วก็ไอตัวกู้ระเบิดจะตกด้วยนะฮะ ตัวแอชมาเก็บไปนะครับ ด้วยความที่เป็นทีมบุกนี่ตัวเติมเลือดจะไม่มีนะฮะ แต่ละคนนี่สาหัสมากฮะ อาการสังเกตแถบเลือดจะเป็นแถบสีขาวนะครับ อยู่ใต้สัญลักษณ์รูปนะฮะ ด้านบนจอเหมือนกัน ระเบิดสองจุดยังเป็น question mark อยู่ยังหากันไม่เจอว่าอยู่ที่ไหน ไม่ควรจะแยกกันแบบนี้ด้วยนะที่จริง แต่นี้โมแทง รู้ตัวแล้วนะฮะ พยายามจะกลับกลับรวมกลุ่ม เราบุกกัน ต่อครับ ต้องค่อยๆคลืบคืบอย่างช้าๆ อู้โดนระเบิดฮะ เต็มเต็มหน้าเลยครับ ซี โฟร์ ครับ ซี โฟร์ ในด่านนี้มีซ่อนอยู่เต็มไปหมดนะฮะ ต้องระวังมากๆนะฮะ โอ้โห ตายไปเลยฮะ สมาชิกในทีมตายไปเลยทันทีหนึ่งคน ปลิวเห็นเห็น อันนี้เดินเข้ามา โมแทงมาทุบประตูเปิดให้และเจอระเบิดลูกแรกแล้วครับ ตอนนี้ที่วางที่กู้ระเบิดอยู่กับผมนะฮะ แต่ถูกยิงสวนออกมาอย่างหนัก อ๋อมีแฟลชด้วยฮะ ศัตรูใช้เทคนิคทุกอย่าง แทบจะทุกอย่างได้เหมือนเราหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะใช้ระเบิดเทอร์ไมต์ตัดเหล็กเข้ามา flashbang วางระเบิด ซี โฟร์ ระเบิดพีชีพ อาวุธก็มีทั้งปืนกลปืนลูกซองมีทุกอย่างเลยครับ นี่โดนแฟลชอย่างหนาแน่นนะ ไม่รู้ของเพื่อนหรือของเรา อันนี้เราเจอระเบิดแล้วก่อนที่จะวางเครื่องกู้ defuser นะครับ ทุกจุดที่มีระเบิดเนี่ย จะมีกล่องบรรจุกระสุน refill ammo แบบเขียวๆอย่างนี้นะ ควรจะเติมกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยวางระเบิดนะครับ อันนี้สมาชิกในทีมเราเหลือแค่สามคนแล้วนะครับ ตายไปอีกหนึ่งแล้วนะฮะ เหลือแค่สาม เมื่อเราวางที่กู้ระเบิดแล้วเนี่ยศัตรูจะพยายามบุกมาจนถึงที่กู้ระเบิดตลอดเวลานะครับ เนี่ยครับผมกำลังจะเริ่มวางแล้ววางเรียบร้อยแล้วมีเวลาเขาดาวนะฮะกว่าที่ระเบิดจะ ถูกถอนชนวนสำเร็จนะฮะสังเกตเป็นวงกลมสีขาวที่ค่อยๆลดลงที่ด้านล่างของจอนะครับที่เป็นสัญลักษณ์รูปตัว A นะครับ A เข้าลำตัด มี สี่สิบห้า นาที สี่สิบห้า วินาทีศัตรูเริ่มบุกเข้ามาแล้วบุกฝ่าไม้กระดานที่ปิดประตูห้องเข้ามา ผมยังกันอยู่ฮะยังต้องเชื่อใจเพื่อนให้เพื่อนช่วยอันนี้เก็บได้หนึ่งตัวแต่ยังมีอีกตัว ล่วงไปอีกตัว สองตัว นี่ครับศัตรูสังเกตนะมาทุบที่ กู้ระเบิดนะฮะถ้าไม่ขัดขวางเราจะแพ้นะมี bomber อยู่ด้านในด้วยนะฮะ ผมแฟดใส่ bomber ไปแล้วยิงเก็บไปได้ครับบุดหวิดมากนี่ผมเก็บ bomber ไปสองตัวแล้วนะเสียงหายใจอันเป็นเอกลักษณ์ครับฟืดฟาดฟืดฟาด อีกตัวหนึ่งครับอีกห้าวินาทีเราจะถอนชนวนจุดแรกสำเร็จ แล้วก็เรียบร้อยครับเราถอนชนวนจุดแรกสำเร็จต้องบุกไปจุดที่สองอีกนะครับ จุดกู้ระเบิดเนี่ยเป็นแรนดอมครับอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นมันจะยิ่งเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะฮะคือต้องเดินสำรวจไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะเก็บกระสุนครับ เรียบร้อยครับ เดินเคลียร์ห้องกันต่อ ตัวละครอย่าง ไอ คิว แล้วก็ Thatcher น่าจะช่วยได้มากพอสมควรในด่านนี้เช่นกันโมแทงยังตามอยู่ด้านหลังนะฮะตัวโล่อีกตัว นี่เราขึ้นมาที่ชั้นสองแล้ว ยังหาระเบิดลูกที่สองกันไม่เจอยังไม่รู้ตำแหน่งเลยนะฮะ เดินสำรวจทุกก้าวอันตรายครับเจอศัตรูอีกแล้วครับ โอ้แฟดใส่หน้าครับ ต้องหลบฮะ หรือไม่ก็ยืนเฉยๆเพื่อนไปทางนู้นนะต้องตามเพื่อนนะถ้าสดไปคนเดียวนี่อาจจะตายได้ที่กู้ระเบิดอยู่กับโมแทงนะตัวโล่อีกตัวหนึ่งเอาดาวไปแล้วครับ
Crawl over here. Crawl over here, dude. Shit.
เอาโดนยิงจากด้านหลังด้วย
Somewhere, I don't know where.
เอาผมตามมาชุบจะชุบสำเร็จหรือเปล่าชุบสำเร็จ ได้เพื่อนกลับมาครับ ที่กู้ระเบิดตกอยู่ผมต้องเก็บ เอา ผมเก็บมาแล้วนะ แค่เดินชนก็คือเก็บนะฮะ นี่ครับ ความแม่นยำของปืนพก ในเกมนี้นี่อยู่ในขั้นต่ำตมแย่มาก ยิงโล่โดนยิงเยอะๆก็จะยิ่งเป็นรูแบบนี้นะฮะเป็นแท็กติกที่เอาไว้ใช้รับมือกับตัวโล่ได้นะฮะคือ ต่อให้เรายิงเขาไม่ตายก็คือยิงอัดกระจกเข้าไปนะฮะเขาจะมองไม่เห็นนะครับ เขาจะกระจกเขาจะเป็นรูกระสุนแล้วเขาจะมองยากครับ นี่ครับต้องเคลียร์ขวาครับโรยขวาเอาไว้ด้วยฮะ ต้องค่อยๆเคลียร์ขวาเข้าไปฮะ มีคนเรียกย่าหนามฮะตลกมาก มันจริงๆมันเป็นลวดหนามนั่นแหละทำให้เราเดินช้า อย่างที่หลายคนน่าจะรู้กันถ้าเราย่ำลงไปก็จะ เดินช้านะถ้ามีตัวละคร Bandit เดินสายไฟเอาไว้ก็ถึงตายเหมือนกันนะฮะ เอาละครับ เราน่าจะมาถึงห้องที่มี ระเบิดอยู่ด้านใน นี่ทุบเข้าไปนะฮะ เปิดประตูไม้ออกมา โอ้ยังไม่ถึงฮะยังหากันไม่เจอ
Yeah.
โอ้ขวากเต็มไปหมด เพื่อนลุยออกไปแล้วครับ
It spawns in random places.
นี่ครับ น่าจะใกล้ถึงปลายทางเต็มทีแล้ว พยายามนั่งตลอดเวลานะฮะถ้าเล่นเป็นตัวโล่เพราะว่าถ้ายืนโล่จะคุมไม่ถึงขา
I think maybe it's in the basement.
และมีโอกาสจะโดนยิงขาได้สูงมาก
Oh, no.
เจอแล้วครับเราเจอระเบิดแล้ว เพื่อนเจอโอ้โดนแฟลชแบง ต้อนรับตั้งแต่หน้าห้อง นี่ครับมีศัตรูอยู่ด้านในผมใช้แฟลชเข้าไปแต่ระยะไกลเกินแฟลชก็ไม่ถึงนะฮะ ต้องเพ่งกันแบบสุดขีดนะฮะปืนพกระยะไกลก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะฮะ
Third time I've been flashed.
ผลหมดระยะแฟลช เพื่อนตายไปแล้วหนึ่งคนด้วยครับเหลือแค่สองคนนะฮะและเราเจอจุดที่กู้ระเบิด เรียบร้อยคือถ้าเราวางระเบิดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะโดนโจมตีอย่างหนักซึ่งการเหลือแค่สองคนนี่ถือว่าเป็นงานหนักมากนะครับ เตรียมตัวกันแล้วแล้วก็อย่าลืมครับหาเหลี่ยมที่วางเครื่องกู้ระเบิด
Uh,
ดีๆนะครับ
let's see, where would it
ในวิดีโอผมไม่แน่ใจว่าผมอาจจะพูดสับกันระหว่างเครื่องกู้ระเบิดกับวางระเบิดนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะหลายๆคนอาจจะงงจริงๆแล้ว defuser คือเครื่องกู้ระเบิดนี่คือภารกิจที่เราต้องมากู้ระเบิดนะครับ
Normally the A I is kinda stupid.
โอเคเคลียร์ขวากนี่
That it would be like right here.
ตกลงกันอยู่ว่าจะวางตรงไหน
Just camp stuff.
มีกำมีหน้าต่างอยู่ด้านนอกครับเพื่อนออกไปเฝ้าจากด้านนอกซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่านะฮะในบางกรณีและสั่งให้ผมวาง defuser ตรงนี้ผมวางให้ครับ แล้วอยู่มุมห้องเขาสามารถป้องกันจากหน้าต่างและผมป้องกันจากด้านในครับ ผมมีโล่ก็จะเหนียวกว่าเขา มากพอสมควรสักพักหนึ่งแล้วยังไม่มีตัวอะไรบุกมา ย่ามใจครับนึกว่าเอ้ยคงไม่มีอะไรแล้ว
Five seconds.
สี่สิบห้าวินาทีครับระเบิดจะถูกถอนชนวน
Oh, did you show up?
บุกมาแล้วฮะทันทีเลยฉายแฟลชต่อหน้าตายไปเพื่อนเก็บ มีอยู่สุดห้องผมยิง นี่ครับมารัวๆครับมันจะสนใจตัวถอนชนวนระเบิดก่อนเลยนะฮะมันจะมานั่งทุบก่อน นี่ครับเพื่อนเก็บไปหลายตัวมากจากหน้าต่างนะครับ ผมก็พยายามแข็งใจเหนียวเท่าที่จะเหนียวได้ฮะใช้โล่ตะบันกันอย่างเดียวครับมีเทอร์ไมต์เจาะเข้ามาแล้วด้วย และมีเสียงฟืดฟาดเหมือนเอ่อตัว bomber โอ้นี่โดนยิงเกือบตายนะครับ เหลือแค่ยี่สิบสองครับเลือด วิกฤตมากแล้วตอนนี้อีกห้าวิ ตายไปแล้ว bomber มาถึงตัวแล้วถ้ากดระเบิดนี่น่าจะตายคู่แต่ว่ามันเออครับ มันมัวแต่จะไปทุบเครื่องกู้ระเบิดก็เลยชนะมาได้ฮะ นี่เป็นการชนะแมตช์แรกนะครับ
This for
Yeah, nice job.
like couple days.
โอ้โห คือโหมด Terrorist Hunt เกมนี้ยากและมันตื่นเต้นไม่แพ้โหมด Multiplayer เลยครับ เป็นฉากลับนะครับ อย่าลืมลองไปเล่นกัน วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ